มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามร่วมกับทายกทายิกาบ้านคอนสารพร้อมใจกันเป็นเจ้าภาพทอดถวายกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยจะตั้งองค์กฐินในวันที่ เก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ บริเวณชั้นล่างอาคารเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา และทอดถวายณ วัดไพศาลศักดาราม บ้านคอนสาร ตำบลวังแสง อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม ในเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อเป็นการสืบทอดและรักษาไว้ซึ่งประเพณีอันดีงามของพุทธศาสนิกชน จึงขอเชิญผู้ที่มีจิตศรัทธาทุกท่านร่วมบริจาคจตุปัจจัยสมทบองค์กฐินสามัคคีในครั้งนี้ตามกำลังศรัทธาและร่วมแห่องค์กฐินรอบคุ้มวัดศรีสวัสดิ์และสมโภชองค์กฐินตลอดทั้งคืนสามารถสั่งจองเครื่ององค์กฐินและบริวารกฐินได้ที่สำนักศิลปะและวัฒนธรรมโทร ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้า ต่อ หนึ่ง ห้า ห้า และ สาม สอง สี่ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านเข้าสู่ RMU Channel กับผมและคุณธิราวันเช่นเคยนะครับซึ่งเราสองคนจะนำเสนอข้อมูลข่าวสารรอบรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามตลอดจนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจมายังท่านผู้ชมทุกท่านผ่านทางช่อง Skyline Cable ที วี จังหวัดมหาสารคามครับ
ใช่แล้วค่ะซึ่งวันนี้นะคะก็เป็นวันหยุดวันปิยมหาราชนะคะทางมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามของเราก็ได้เข้าร่วมเพื่อรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะรัชกาลที่ห้ากันค่ะ
ครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา ข้าราชการ นักศึกษา นักเรียน ประชาชนชาวจังหวัดมหาสารคามทุกหมู่เหล่า ได้ร่วมกันประกอบพิธีถวายพวงมาลา และสักการะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า ณ บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์ ศาลากลางจังหวัดมหาสารคาม โดยมีหน่วยงานต่างๆ กว่า แปดสิบ หน่วยงานเข้าร่วม ซึ่งในโอกาสนี้ นายนพวัฒน์ สิงห์ศักดา ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ประธานในพิธีได้คล้องมาลัยกร จุดธูปเทียนบูชา กราบสักการะ และอัญเชิญพวงมาลา จากนั้นได้กล่าวสดุดีเฉลิมพระเกียรติ จากนั้นร่วมกันถวายความเคารพ โดยเปิดเพลงสรรเสริญพระบารมี สืบเนื่องจากวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมของทุกปีตรงกับวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า ซึ่งในระหว่างที่พระองค์ได้เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติราชสันติวงศ์เป็นพระมหากษัตริย์ได้ทรงพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ในประเทศให้เจริญก้าวหน้าพระสกนิกรจึงถวายสมญานามพระองค์ท่านว่าพระปิยมหาราชและยังคงรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านอยู่เสมอมา โดยผู้บริหารบุคลากรของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามพร้อมด้วยผู้แทนนักศึกษาได้เข้าร่วมพิธีเพื่อร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณโดยในปีนี้ได้เข้าสักการะเป็นลำดับที่ ยี่สิบสอง จากนั้นยังมีผู้บริหารคณาจารย์คุณครูจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามเข้าร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ ค่ะก็ไปต่อกันที่วิทยาลัยกฎหมายและการปกครองนะคะซึ่งในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมานะคะทางวิทยาลัยกฎหมายและการปกครองนะคะก็ได้จัดสัมมนานักศึกษาก่อนออกฝึกประสบการณ์วิชาชีพเพื่อให้นักศึกษามีทักษะพร้อมปฏิบัติงานในองค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ห้องประชุมเธียเตอร์ อาคารเฉลิมพระเกียรติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี ดร.วิทยาเจริญศิริ คณบดีวิทยาลัยกฎหมายและการปกครอง ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิด ในการจัดสัมมนานักศึกษาก่อนออกฝึกประสบการณ์วิชาชีพ โดยมีอาจารย์กฤษสินทุศิริเป็นผู้กล่าวรายงานการจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างให้กับนักศึกษาได้พัฒนาความรู้ทางด้านทฤษฎีและภาคปฏิบัติตลอดจนการทำงานร่วมกับผู้อื่นซึ่งนักศึกษาต้องนำเอาความรู้ที่ได้รับไปต่อยอดในการเรียนรู้ในระดับที่สูงขึ้นต่อไปทั้งในการสมัครงานและการทำงานในอนาคตอันใกล้เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ยังได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์บุญยฤทธิ์สมบัติหลายเป็นวิทยากรบรรยายพิเศษในหัวข้อเรื่องการเตรียมความพร้อมก่อนออกฝึกประสบการณ์วิชาชีพโดยมีนักศึกษาวิทยาลัยกฎหมายและการปกครองชั้นปีที่สี่ภาคปกติจำนวนกว่า สี่ร้อยห้าสิบเก้า คนเข้าร่วมงานแบ่งออกเป็นนักศึกษาสาขาวิชานิติศาสตร์ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คนนักศึกษาสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ สองร้อยสิบแปด คนและนักศึกษาสาขาวิชารัฐศาสตร์ หนึ่งร้อยสิบสอง คนค่ะ
มาที่เรื่องราวของการกีฬากันบ้างนะครับ โดยทางจังหวัดมหาสารคามได้จัดการแถลงข่าว เนื่องในโอกาสได้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันไทยคัพ หรือมหกรรมกีฬาท้องถิ่นแห่งประเทศไทยครั้งที่ สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รอบคัดเลือกตัวแทนเขต สี่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนครับ
ค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาที่สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดมหาสารคาม นายยิ่งยศธนจันทร์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานในการเปิดการแถลงข่าว การจัดการแข่งขันไทยคัพมหกรรมกีฬาท้องถิ่นแห่งประเทศไทยครั้งที่ สิบสอง รอบคัดเลือกตัวแทนเขต สี่ ภาคอีสานตอนบน ซึ่งการจัดการแข่งขันกีฬาดังกล่าว เป็นการร่วมมือระหว่างบริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัด กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น ได้ให้เกียรติจังหวัดมหาสารคาม เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันมหกรรมกีฬาท้องถิ่นครั้งที่ สิบสอง โดยนักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันมาจาก สิบ จังหวัดของภาคอีสานตอนบน ประกอบไปด้วยจังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดขอนแก่น จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดนครพนม จังหวัดเลย จังหวัดสกลนคร จังหวัดหนองคาย จังหวัดอุดรธานี จังหวัดหนองบัวลำพู และจังหวัดมหาสารคามครับ นายยิ่งยศธนจันทร์รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามกล่าวว่าการจัดการแข่งขันไทยคัพหรือมหกรรมกีฬาท้องถิ่นแห่งประเทศไทย เป็นมหกรรมกีฬาที่ประชาชนในทุกพื้นที่ได้มีโอกาสเล่นกีฬาและออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ และเป็นการส่งเสริมความสมานสามัคคีในหมู่คณะ เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนของรัฐบาลครับ สำหรับมหกรรมกีฬาท้องถิ่นแห่งประเทศไทยครั้งที่ สิบสอง นี้กำหนดจัดการแข่งขันขึ้นในระหว่างวันที่ หนึ่งถึงแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่สนามกีฬาสถาบันการพละศึกษา วิทยาเขตมหาสารคาม จึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนจังหวัดมหาสารคาม และจากจังหวัดใกล้เคียง เข้าร่วมเชียร์และเป็นกำลังใจให้แก่นักกีฬาของแต่ละจังหวัดในการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ด้วยครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ร่วมกับทายกทายิกาบ้านคอนสาร พร้อมใจกันเป็นเจ้าภาพทอดถวายกฐินสามัคคี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยจะตั้งองค์กฐินในวันที่ เก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ บริเวณชั้นล่าง อาคารเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา และทอดถวาย ณ วัดไพศาลศักดาราม บ้านคอนสาร ตำบลวังแสง อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม ในเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อเป็นการสืบทอดและรักษาไว้ซึ่งประเพณีอันดีงามของพุทธศาสนิกชน จึงขอเชิญผู้ที่มีจิตศรัทธาทุกท่าน ร่วมบริจาคจตุปัจจัยสมทบองค์กฐินสามัคคีในครั้งนี้ตามกำลังศรัทธา และร่วมแห่องค์กฐินรอบคุ้มวัดศรีสวัสดิ์และสมโภชองค์กฐินตลอดทั้งคืน สามารถสั่งจองเครื่ององค์กฐินและบริวารกฐินได้ที่สำนักศิลปะและวัฒนธรรม โทร ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้า ต่อ หนึ่งห้าห้า และ สามสองสี่ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ค่ะจากเรื่องราวของการจัดงานแถลงข่าวนะคะเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ในส่วนของมหกรรมอาหารกีฬาไทยคัพนะคะครั้งที่
ครับ
สิบสอง นะคะซึ่งก็จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ แปด พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะที่บริเวณลานจอดรถด้านหน้าของห้างเสริมไทยคอมเพล็กซ์นี้เองนะคะซึ่งตั้งแต่วันที่หนึ่งนะคะเริ่มตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะก็จะมีการชิมแล้วก็เลือกซื้ออาหารสะอาดประหยัดแล้วก็ถูกหลักอนามัยด้วยนะคะแล้วก็จะมีการจัดกิจกรรมต่างๆนะคะที่บริเวณด้านลานหน้า ห้างเสริมไทยคอมเพล็กซ์นะคะก็มีวงดนตรีมากมายนะคะแล้วก็วันแรกนะคะจะเป็นพิธีเปิดงานมหกรรมกีฬาไทยคัพนะคะโดยผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามของเรานะคะและในวันที่สองพฤศจิกายนนะคะก็ยังมีการเลือกซื้อเลือกหานะคะในส่วนของอาหารประหยัดถูกหลักอนามัยนะคะแล้วก็ยังมีการแสดงวงดนตรีของนักศึกษานะคะเพื่อเป็นการแสดงวัฒนธรรมและก็การแสดงโฟกซองของตัวแทนนักศึกษาหรือว่าเยาวชนจากจังหวัดมหาสารคามของเราด้วยนะคะส่วนวันที่สามนะคะก็จะมีการแสดงของศิลปะวัฒนธรรมการแสดงโฟกซองอยู่นะคะแล้วก็จะมีการรายงานตัวในการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งเยาวชนนะคะและก็มีการประกวดต่างๆมากมายนะคะแล้วก็มีการตัดสินในรอบคัดเลือกนะคะและในวันที่สี่นะคะก็จะเป็นกิจกรรมในส่วนของการแสดงโป่งลางนะคะมีกิจกรรมมากมายเลยนะคะในงานมหกรรมอาหารกีฬาไทยคัพครั้งที่สิบสองประจำปี
ครับ ครับ ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่แปดพฤศจิกายนนี้นะคะท่านใดที่รับฟังข่าวสารอยู่ในขณะนี้นะคะก็สามารถที่จะไปเลือกซื้ออาหารนะคะหรือว่าอาหารปลอดภัยถูกหลักอนามัยในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่แปดได้เลยค่ะ
ครับก็นอกเหนือจากมีการแข่งขันกีฬารอบคัดเลือกในส่วนของไทยคัพหรือมหกรรมกีฬาท้องถิ่นอีสานนะครับครั้งที่ สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้วก็ยังมีกิจกรรมดีๆนะครับที่ได้ร่วมกันทั้งอาหารนะครับท้องถิ่นอาหารจากต่างจังหวัดนะครับรวมไปถึงได้รับชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมและการประกวดต่างๆอีกมากมายท่านใดสนใจก็ไปพบกันได้นะครับ
ค่ะ อืม
หนึ่งถึงแปด พฤศจิกายนที่บริเวณห้างเสริมไทยคอมเพล็กซ์ของเรานั่นเองครับ
ค่ะ
เอาละครับจากเรื่องของกีฬาและอาหารนะครับมีข่าวฝากประชาสัมพันธ์มาจากสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามครับซึ่งสืบเนื่องจากการที่หลังจากออกพรรษานะครับก็เป็นประเพณีทุกปีครับที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามของเราจะได้มีการจัดการทอดกฐินนะครับซึ่งในปีนี้ก็ไปที่แถวๆอำเภอแกดำนะครับที่วัดป่าศักดารามใช่ไหมไพศาลศักดารามนะครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะไพศาลศักดารามค่ะ
ซึ่งก็จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่เก้าและสิบพฤศจิกายนนี้โดยในวันที่เก้านั้นก็จะเป็นการตั้งองค์กฐินและก็เฉลิมฉลององค์กฐินและนำไปทอดถวายที่วัดนะครับในเช้าวันที่สิบพฤศจิกายนนั่นเองข่าวฝากประชาสัมพันธ์ครับทางมหาวิทยาลัยนะครับได้ร่วมกับทายกทายิกาบ้านคอนสารจะได้นำองค์กฐินสามัคคีประจำปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ไปทอดถวายที่วัดป่าไพศาลศักดารามบ้านคอนสารตำบลวังแสงอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามครับซึ่งอย่างที่แจ้งไปเมื่อสักครู่ก็คือตั้งองค์กฐินและก็เฉลิมฉลองในวันที่เก้าและนำทอดถวายนะครับในวันที่สิบโดยในวันที่เก้านั้นนะครับนอกจากจะมีการเฉลิมฉลองด้วยกิจกรรมต่างๆแล้วนะครับความบันเทิงต่างๆทางสำนักศิลปะและวัฒนธรรมครับก็ได้ฝากประชาสัมพันธ์มายังผู้ที่มีจิตเป็นบุญเป็นกุศลนะครับอยากจะร่วมทำทานในครั้งนี้ให้มีการจัดอาหารเลี้ยงสำหรับผู้ที่เข้ามาร่วมทำบุญนะครับซึ่งทุกปีเราก็มีการทำ
ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะ
ดังนั้นนะครับทางบุคลากรนักศึกษารวมไปถึงท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่อยากจะร่วมทำบุญกับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามในครั้งนี้ก็สามารถติดต่อไปได้ที่สำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะครับซึ่งอาคารก็ตั้งอยู่ที่บริเวณหน้าโรงเรียนสาธิตนั่นเองเพื่อที่จะแจ้งความจำนงนะครับในการที่จะร่วมจัดทำโรงทานตามความศรัทธานะครับแล้วก็สามารถแจ้งความจำนงมาอีกครั้งนะครับที่หมายเลขภายในนะฮะหนึ่งห้าห้าและ
ค่ะ
สาม สอง สี่ ภายในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ด้วยครับ
ค่ะก็เป็นบุญเป็นกุศลนะคะที่เราชาวจังหวัดมหาสารคามนะคะจะได้ร่วมกันจัดทำบุญกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ไปกับมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามค่ะ
ครับ และในวันเดียวกันนั้นนะครับในเย็นวันที่
ค่ะ
เก้าพฤศจิกายนนะครับที่บริเวณหน้าอาคาร
อืมใช่
สามสิบสี่ นะครับหรืออาคารเฉลิมพระเกียรติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี
อืม
ก็จะมีกิจกรรมใหญ่อีกกิจกรรมหนึ่งของทางสาขาวิชานิเทศศาสตร์ด้วยนะครับนั่นก็คือการจัดงานเลี้ยงรุ่นนะครับรวมไปถึงการทำผ้าป่าการศึกษาเพื่อที่จะสร้างสตูดิโอและซื้ออุปกรณ์สตูดิโอให้กับนักศึกษาในสาขาวิชานิเทศศาสตร์ด้วยนะครับอีกสักครู่หนึ่งบุคลากรหลายๆท่านรวมไปถึงท่านผู้ชมที่เป็นศิษย์เก่าก็คงจะได้รับซองผ้าป่านะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ส่วน มาแล้วนะคะก็ท่านใดที่ประสงค์จะรับซองผ้าป่านะคะก็สามารถแจ้งจำนวนนะคะมาที่อาจารย์พีรพจน์ยอดยิ่งนะคะหรือว่าผู้ประกาศข่าวของเรานะคะเบอร์โทรก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะคะก็มาร่วมกันจัดทำห้องสตูดิโอให้กับน้องๆนักศึกษาในสาขาวิชานิเทศศาสตร์กันค่ะ
ครับผม ครับ
ค่ะแล้วก็ไปต่อกันที่องค์การบริหารนักศึกษาภาคปกตินะคะประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และกองพัฒนานักศึกษานะคะก็ได้จัดกิจกรรมโครงการสิงห์ราชภัฏอาสาพัฒนาท้องถิ่นขึ้นในประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะโดยการสร้างแท้งกักเก็บน้ำเพื่อชุมชนนะคะแล้วก็มีการฟื้นฟูโรงปุ๋ยและก็โรงสีชุมชนนะคะซึ่งงานก็จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะคะที่ชุมชนบ้านแกดำหมู่ที่หนึ่งตำบลแกดำอำเภอเมืองจังหวัดเอ่ออำเภออำเภอแกดำนะคะจังหวัดมหาสารคามนะคะเพื่อให้นักศึกษาของเรานะคะได้เกิดความรักความสามัคคีและก็มีกิจกรรมที่นักศึกษาต่างๆจากสถาบันต่างๆนะคะมาร่วมมือกันในการทำประโยชน์ต่อท้องถิ่นของเรานะคะแล้วก็เป็นการบำเพ็ญประโยชน์ให้กับสังคมเป็นการพัฒนาศักยภาพในเรื่องของการด้านการเป็นผู้นำนักศึกษาด้วยนะคะซึ่งตรงนี้ก็ต้องขอ
ครับ ครับ
เรียนเชิญทุกท่านนะคะร่วมเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนักศึกษาในโครงการสิงห์ราชภัฏอาสาพัฒนาท้องถิ่นนะคะและคุณธนกิจของเรานะคะตากล้องของเรานะคะก็จะได้ไปทำภาพข่าวหรือว่าไป
ครับ
นำภาพกิจกรรมอืมนะคะใช่ค่ะ
ติดตามภาพบรรยากาศมาให้เราได้รับชมกันในลำดับต่อไปด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆที่ทางองค์การบริหารนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามได้จัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ชีวิตและก็วิชาชีพให้กับนักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นนักศึกษาแล้วนะครับนอกเหนือจากจะต้องมีการตั้งใจเรียนแล้วนะครับมีความรับผิดชอบในตัวเองและร่วมกิจกรรมต่างๆของทางมหาวิทยาลัยแล้วใครที่ทำดีก็มักจะมีทุนการศึกษาให้นะครับมีข่าวฝากประชาสัมพันธ์มาจากสหกรณ์ออมทรัพย์ครูจังหวัดมหาสารคามจำกัดในเรื่องของการมอบทุนการศึกษาบุตรสหกรณ์ประจำปี
อืม ใช่ไหมอืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบหกครับด้วยมติทางการประชุมของคณะกรรมการดำเนินงานสหกรณ์ออมทรัพย์ครูมหาสารคามจำกัดนะครับชุดที่
อืม
สี่สิบหก ซึ่งเป็นการประชุมครั้งที่ สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งมีการประชุมไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพัน ห้าร้อยห้าสิบหก ก็ได้มีการอนุมัติงบประมาณนะครับเพื่อสนับสนุนทุนการศึกษาให้กับบุตรของสมาชิกสหกรณ์ประจำปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับเป็นจำนวน สามร้อย ทุนทุนละ หนึ่งพัน บาทนะครับรวมทั้งสิ้น สามแสน บาท ซึ่งท่านใดที่มีความประสงค์จะให้บุตรของตนนั้นเข้ารับการขอรับทุนในครั้งนี้
ค่ะ
ก็ฟังเกณฑ์กันเลยนะครับ
ค่ะ
หนึ่งก็คือจะต้องเป็นบุตรของสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูมหาสารคามจำกัดประเภทสามัญและกำลังศึกษาอยู่ในระดับอนุบาลจนถึงปริญญาตรีนะครับ
อืม
สองก็คือเป็นการแข่งขันโดยการคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด
ค่ะ
นะฮะหัวข้อเรื่องพระบรมราโชวาทที่เกี่ยวข้องกับสหกรณ์นะถือเป็นการโชว์กลิ่นด้วยนะครับแล้วก็ประกวดลายมือด้วยนะครับลายมือผมกับคุณธิราวันคงไม่ไหวมั้งฮะ
อืม ค่ะ <laughs> ค่ะ <laughs>
นะฮะทุกวันนี้ใช้คอมไม่ค่อยได้เขียนนะฮะ
ใช่ค่ะ
เกณฑ์ข้อที่สามนะครับก็คือจะต้องส่งผลงานที่คณะกรรมการประจำหน่วยภายในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้และกรรมการประจำหน่วยจะได้ทำการพิจารณาระเบียบทุนตามโควต้าในกำหนดในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้และนำไปเสนอต่อที่ประชุมคณะกรรมการประจำเดือนธันวาคมในวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสาม ธันวาคมนะครับและมีการกำหนดมอบทุนให้กับบุตรสมาชิกที่ได้รับการคัดเลือกนะครับในวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตามหน่วยงานที่ได้จัดงานขึ้นในกรณีนี้นะครับท่านใดที่ท่านสมาชิกนะฮะต้องเรียนว่าท่านสมาชิกท่านใดที่มีบุตรที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับอนุบาลจนถึงปริญญาตรีนะครับและมีความสนใจจะส่งผลงานเข้าร่วมชิงทุนการศึกษาในวันเวลาดังกล่าวนั้นก็สามารถติดตามประกาศและขอทราบรายละเอียดได้ที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูมหาสารคามจำกัดนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งก็ถือว่าสหกรณ์ออมทรัพย์ครูมหาสารคามจำกัดนะคะ นอกจากจะทำให้เรามีเรื่องของการเงินการออมต่างๆนะคะแล้วก็ใช่นะคะ
การออมนะครับแล้วก็สวัสดิการต่างๆเยอะแยะเลยนะครับ
ก็ยังมีทุนการศึกษาให้กับบุตรหลานของท่านด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆนะคะ ที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูมหาสารคามได้จัดทำขึ้นนะคะ
ครับ
และก็ฝากประชาสัมพันธ์นะคะ มาจากสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาเลยทีเดียวนะคะ ว่าทางรัฐบาลนะคะ ก็ได้มอบให้กระทรวงมหาดไทยร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ได้จัดประกวดวาดภาพ ประกวดเรียงความ และก็จัดนิทรรศการในหัวข้อจังหวัดของฉันในปี สองพัน สองพันยี่สิบ
ครับ สองพันยี่สิบถูกต้องครับ
<laughs> ค่ะ ให้กับนักศึกษาและก็นิสิตนักศึกษานะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่มีส่วนร่วมในการสร้างอนาคตของประเทศนะคะ โดยการจัดประกวดในระดับประถมศึกษา และก็ระดับเรียงความในระดับมัธยมศึกษาจนถึงระดับอุดมศึกษานะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ที่อยากจะประกวดต่างๆนะคะ ก็สามารถที่จะส่งผลงานนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สุดท้ายวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เลยทีเดียวนะคะ
ครับ
ท่านใดที่มีความสนใจนะคะ ที่จะเขียนเรียงความหรือว่าจัดนิทรรศการต่างๆนะคะ เพื่อที่จะเข้าร่วมการประกวดในครั้งนี้นะคะ ส่งไปที่สำนักส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพนักศึกษากลุ่มกิจการพิเศษนะคะ หรือเบอร์โทร ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ศูนย์ สี่ ห้า สี่ สอง ศูนย์ นะคะ ก็สามารถที่จะโหลดข้อมูลต่างๆได้ที่สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาได้เลยค่ะ
ครับท่านใดที่สนใจจะส่งผลงานเข้าประกวดก็เข้าไปดูรายละเอียดได้ตามที่คุณธิราวันได้แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะครับมาที่ข่าวฝากประชาสัมพันธ์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับแขวงบางมดเลยนะครับกรุงเทพมหานครมีโครงการอบรมดีๆนะครับคราวนี้ต้องฝากประชาสัมพันธ์ไปยังหัวหน้าหน่วยงานต่างๆซึ่งมีความเกี่ยวข้องนะครับหรือว่ามีบุคลากรภายในของตนเองที่มีหน้าที่ภาระงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินการพัสดุและก็การจัดซื้อจัดจ้างนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับได้มีการจัดทำหลักสูตรการบริหารงานพัสดุ
อืม
และการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐเชิงบูรณาการซึ่งเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากเลยนะครับซึ่งจัดขึ้นโดยศูนย์การศึกษาต่อเนื่องของวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนั่นเองโดยมีการจัดอบรมนะครับรุ่นที่เก้าแล้วนะครับซึ่งในครั้งนี้ก็ขอเชิญชวนทุกๆท่านที่มีความสนใจนะครับเข้าไปดูรายละเอียดและสมัครได้เลยซึ่งงานก็จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่
ค่ะ
สิบหกถึงสิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ที่ห้องเพชรรัตน์ชั้นสามโรงแรมดิเอ็มเพรสเชียงใหม่โอ้ไปไกลเลยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งหลักสูตรนี้นะครับมีความเหมาะสมสำหรับผู้บริหารหัวหน้างานพัสดุเจ้าหน้าที่พัสดุของหน่วยงานภาครัฐแล้วก็องค์กรภาคเอกชน
อืม ค่ะ
รัฐวิสาหกิจรวมไปถึงมหาวิทยาลัยและสถาบันการศึกษาต่างๆนะครับ
ค่ะ
ซึ่งทางมหาวิทยาลัยก็มีวัตถุประสงค์ในการจัดโครงการอบรมในครั้งนี้นะครับเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในการบริหารจัดการด้านพัสดุของหน่วยงานภาครัฐรวมไปถึงการทบทวนกระบวนการพัสดุและการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐให้ผู้ปฏิบัติงานด้านการพัสดุนะครับและการจัดซื้อจัดจ้างนั้นสามารถนำไปปรับปรุงและบูรณาการการใช้งานได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งในกรณีนี้นะครับท่านใดที่สนใจอยากจะเข้าร่วมอบรมก็ยังสามารถเบิกค่าลงทะเบียนได้นะครับซึ่งค่าลงทะเบียนนั้นก็อยู่ในเรทประมาณ
อืม
สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ
ค่ะ
สี่พันแปดร้อย บาทแต่ว่าสามารถเบิกได้ตามหนังสือราชการของกระทรวงการคลังนะครับซึ่งมีเอกสารแนบมาในที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ในวันระหว่างที่ไปอบรมนั้นก็จะให้ถือว่าไปราชการโดยที่ไม่ขาดราชการนั่นเองนะครับก็ขึ้นอยู่กับหัวหน้าหน่วยงานที่จะไปก็ฝากประชาสัมพันธ์กันไป
ค่ะ อืม
และท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถลงมาสอบถามได้ที่กลุ่มงานประชาสัมพันธ์หรือจะติดต่อไปได้โดยตรงที่ศูนย์การศึกษาต่อเนื่องของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีที่หมายเลข ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สอง เจ็ด หนึ่ง นั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ยังมีเรื่องราวของการประกวดนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นการประกวดภาพยนตร์สั้นเพื่อการส่งเสริมประเพณีไทยนะคะ
ครับ
ซึ่งท่านใดหรือว่านักศึกษานักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามของเรา แล้วก็เยาวชนในจังหวัดมหาสารคามนะคะ ที่อยากจะร่วมประกวดภาพยนตร์สั้นนะคะ เพื่อเป็นการสร้างสรรค์หรือว่าการสืบสานประเพณีของไทยนะคะ ก็สามารถที่จะส่งผลงานนะคะ ไปประกวดได้ที่กลุ่มงาน คณะกรรมการธิการนะคะกรรมาธิการศาสนานะคะซึ่งก็มีกิจกรรมมากมายนะคะหรือว่าเป็นการส่งเสริมการอนุรักษ์วัฒนธรรมนะคะซึ่งก็จะมีหัวข้อในเรื่องของการส่งเสริมและฟื้นฟูประเพณีในท้องถิ่นนะคะก็สามารถเริ่มสมัครได้เลยนะคะตั้งแต่บัดนี้นะคะจนถึงวันเดือนพฤศจิกายนนะคะสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะก็จะสิ้นแล้วนะคะใบสมัครนะคะสามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต setting ใช่ไหมคะคุณพิรพจน์คะ
Senate ครับ
Senate นะคะ ต้องขออภัย
ดอท go ดอท th นะครับ
อืมใช่ค่ะก็เข้าไปดาวน์โหลดข้อมูลได้เลยนะคะอยู่ที่เว็บไซต์ที่คุณพิรพจน์กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะจนถึงวันที่
ครับ
สามสิบ พฤศจิกายนเลยทีเดียวนะคะ
ครับก็จะเห็นว่าช่วงนี้โครงการในการประกวดหนังสั้นนะครับมีอยู่ทุกแวดวงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านการรักษาศิลปะวัฒนธรรม
อืม
แล้วก็การรณรงค์ต่างๆ มากมายนะครับท่านใดที่มีความสามารถและสนใจก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้นะครับ
ค่ะซึ่งทางมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามของเรานะคะก็เป็นหน่วยงานหน่วยงานภาครัฐนะคะที่จะให้ประชาชนชาวจังหวัดมหาสารคามหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงหรือแม้แต่เอกสารต่างๆนะคะที่ส่งเข้ามาเราก็พยายามที่จะเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านทาง
ครับ
RMU Channel ของเรานะคะทุกๆช่องทางนะคะที่อยากจะเผยแพร่นะคะก็สามารถส่งข้อมูลมาได้เลยนะคะแล้วเราสองคนก็จะนำเสนอผ่าน
ครับ
RMU Channel ให้อีกช่องทางหนึ่งได้เลยค่ะ
ครับ ถ้าเป็นกิจกรรมดีๆก็สามารถฝากมาเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้นะครับคุณธิราวันก็รับอีกหนึ่งหน้าที่นั่นก็คือผู้ดำเนินรายการวิทยุนะครับทางคลื่นไหนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขึ้น หนึ่งร้อยจุดห้า นะคะเป็นอสมทนะคะหรือ เอ็ม คอท นั่นเองนะคะช่วงช่วง
ครับผมก็เช่นกันทั้งสองช่องทาง
อ่าใช่ค่ะทุกวันอังคารนะคะในระหว่างช่วงเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงนะคะทุกวันอังคารก็พบกันได้นะคะ
ครับและเช่นการข่าวประชาสัมพันธ์ก็ฝากมาได้นะครับคุณธิราวันจะได้มีอะไรพูดเยอะๆนะครับเป็นการช่วยประชาสัมพันธ์กันไปด้วยนะครับ
ใช่แล้ว ค่ะและนี่ก็คือความน่าสนใจนะคะที่ทีมข่าว RMU Channel ของเราได้นำมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเช่นทุกวันวันนี้ดิฉันที่ราวันนาแถมทองพร้อมคุณพิรพจน์ยอดยิ่งและกลุ่มงานทีมงานประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เขียวแดงเด่นงามเป็นศักดิ์ศรี รวมความรักสามัคคีสิ่งที่เราชูเชิด
สร้างสรรค์วิชาการเป็นเลิศประเสริฐคุณธรรมนำชุมชนพัฒนาทั่วกัน
ทูลเทิดจากศาสนาองค์มหาราชัน ราชภัฏนั้นคือมิ่งขวัญนามมหาสารคาม
มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามร่วมกับทายกทายิกาบ้านคอนสารพร้อมใจกันเป็นเจ้าภาพทอดถวายกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยจะตั้งองค์กฐินในวันที่ เก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ บริเวณชั้นล่างอาคารเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา และทอดถวายณ วัดไพศาลศักดาราม บ้านคอนสาร ตำบลวังแสง อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม ในเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อเป็นการสืบทอดและรักษาไว้ซึ่งประเพณีอันดีงามของพุทธศาสนิกชน จึงขอเชิญผู้ที่มีจิตศรัทธาทุกท่าน ร่วมบริจาคจตุปัจจัยสมทบองค์กฐินสามัคคีในครั้งนี้ตามกำลังศรัทธา และร่วมแห่องค์กฐินรอบคุ้มวัดศรีสวัสดิ์และสมโภชองค์กฐินตลอดทั้งคืน สามารถสั่งจองเครื่ององค์กฐินและบริวารกฐินได้ที่สำนักศิลปะและวัฒนธรรมโทร ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้า ต่อ หนึ่ง ห้า ห้า และ สาม สอง สี่ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป